อยาก
อะ
งานเข้าเลยเนาะ
เป็นไงคะโดนแซว
อา เป็นไงคะ?
อ่า
เลย
ไม่ใช่เรื่องจริงนะคะ พี่เอกแซวเฉยๆยังไม่ได้แต่งงานนะ
เออ
มันไม่มีมงมีมูลเหรอพี่เอกถึงมาแซวอะย่า
คือเจอเขาเจอหนูตั้งช่วงเนี้ยค่ะ เจอทีไรก็จะถามแต่เรื่องนี
อื้ม แอบไปปรึกษาเขาหรือเปล่า?
ไม่ ไม่เลย
อ๋อ
อะ
ว้าย
แต่ได้ข่าวว่าเราเตรียมตัวจะไปรับดอกไม้งานแต่งคิมใช่ไหมยังไงคะย่าค่ะ
ใช่ค่ะ คือจริงๆอะหนูก็เตรียมรับทุกงานเลยค่ะ หนูแค่ไม่เคยได้สักครั้ง ก็ประกาศไปแล้วว่า ถ้าใครจะมาแย่งดอกไม้หนูงานคิม
ก็คือผัก
หนูผลักนะคะ
คืองานนี้เราล็อบบี้ไว้เลยใช่ไหม
ค่ะ หนูอยากได้ค่ะ
พอเราประกาศไปแล้วมีคนมาแซวเยอะไหมคะย่าว่าเออเนี่ย
ค่ะ จริงๆอะหนูสูงมากเลยนะ หนูว่าหนูได้แน่นอนอะงานเนี้ย
อืม
ค่ะ
เรามั่นใจแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
มั่นใจอืม
เราฝึก skill การโยกซ้ายโยกขวาหรือยัง
ยัง
อ๋อ ฝึก skill อันเนี้ยค่ะ
เรามีซ้อมท่าหรือยังซ้อมท่ายังเออ
ซ้อมท่าซ้อมยกสูงอะไรอย่างนี้
เดี๋ยวเตรียมกับคิมก็ได้
เออจริงๆเราเราเตรียมกับคิมเลยก็ได้นะ
เนาะที่จริงอันนั้นง่ายสุดเลย อืม
เรียก อยากได้จริง ๆ แล้วตอนนี้
โอ้
คืออยากได้จริง ๆ แล้ว
คะ
อยากได้จริง ๆ แล้ว
ก็จริงๆอยากได้ทุกงานค่ะ
อืม
ค่ะ
อา
อ๋อ มันคือมันคือสิ่งนั้นเนาะ
พอได้ดอกไม้ก็จะเป็นเจ้าสาวคนต่อไปไง
มันคือสิ่งนั้นคือสิ่งนั้น
มันคือคือสิ่งนั้น อยากเป็นสักวันหนึ่งอยากเป็นค่ะ
เออ
เออ
สักวันหนึ่งนี่ต้องเร็วๆนี้เลยไหมคะย่า
ไม่ต้องเร็วๆนี้ก็ได้ค่ะ แต่อย่านานมากก็ดี
สำหรับเรา
โอเคนะมาก็ดี
คือสำหรับเราตอนนี้คือเรียกง่ายๆว่าความรักเรามันสุกงอมแล้วใช่ไหมพี่ย่า
คือหนูว่าหนูมีความสุขมากๆ
สำหรับเราเราตั้ง
เออ
limit เวลาไว้ไหมเพราะเราแบบเออไม่อยากให้มันนานมากไปกว่านี้อะไรเงี้ย
ไม่เลยค่ะ ไม่ ไม่ได้กดดัน ไม่ได้กดดันนะ
แต่บอกว่าอย่านานมาก
เออแต่อย่านานมากนะ
หนูเชื่อว่าเราอยู่บนหน้าเดียวกันค่ะ แบบเขาก็ไม่ได้อยากรอนานมากหรอกมั้งโอ๊ย
มั้ง <chuckles> อันนี้คือบอกเขา
มั้ง
แต่ไม่ได้รีบค่ะ
เลยใช่ไหม?
ไม่ได้รีบค่ะ แบบไม่ได้ ไม่ได้เร็วๆนี้แน่นอน
เออ แต่อย่านานมากนัก
แต่เราก็แต่งตัวสวยรอตลอดเลยนะว่าเออวันไหน
มันคือมาตรฐานของหนูค่ะ หนูต้องสวยตลอด แต่ว่าไม่ได้เร็วๆนี้แน่นอน
อย่างก่อนหน้านี้เห็นบอกว่าต้องโทรไปเคลียร์พี่ณเดชน์เลยเรื่องที่ออกมาเออยังไงนะพี่ย่า
ใช่ คือแบบหนูก็กลับมาแบบสัมภาษณ์เสร็จก็กลับมานั่งในรถก็คิดว่า เฮ้ย เมื่อกี้แบบกดดันเขาเต็มที่มากเลยอะไรอย่างเงี้ย ก็ ก็แบบโทรไปเล่าให้ฟังเฉยๆค่ะว่า เฮ้ย ไอพูดประมาณนี้นะ แต่ว่าจริงๆอะไม่ได้กดดันนะ โอ้ยย้อนแย้งจัง
อืม
แต่เขาเองก็ดู
อะ
happy เนาะกับการที่เราออกมาพูดแบบนี้เนาะ
หวังว่าค่ะ หวังว่าเขาจะ happy กับสิ่งนี้
เออ อะ เพิ่งไปดินเนอร์มา สิบเอ็ด ปี
รู้ได้ไงอะ รู้กันได้ไงอะค่ะเอ่อ
ตอนแรกหลายๆคนก็คาดหวังว่าเออครั้งนี้มันจะถึงแล้ว
เออ อา เป็นยังไงบ้างไปดินเนอร์มา
อ๋อ ก็ดีค่ะ ก็ ก็ทำประจำอยู่แล้วทุกปีค่ะ
อืม ปีนี้หวานขนาดไหนคะ?
ไม่ ไม่ได้หวานมาก รู้สึกว่า
แต่ก็หวานอยู่
แต่ก็หวาน
ก็ ก็ ก็มี happy อืม
มันหวานขึ้นทุกปีไหมอะแบบใน
ไม่หรอกค่ะ เหมือนเราค่อย ๆ แบบสบาย สบาย ๆ กันขึ้นเยอะเลย
เออๆ มีของแทนใจอะไรให้กันไหมคะ?
ปีนี้ไม่มีค่ะ
ทำไมอะ?
เพราะว่า ทุกคน ท ทั้งคู่ยุ่งมาก <chuckles>
อ๋อ
ก็เลยไม่ทัน
ยังไม่ได้
แต่จริงๆเราแอบลุ้นป่ะในในวันนั้นที่เราดิน
ไม่เลยค่ะ เรา เรา เราเตรียมกันแล้วว่าว่าไม่มีอะไรวันนี้ใช่ค่ะคุยกันแล้ว
คิดว่าไม่ใช่วันนี้ อ๋อเตรียมคุยกันแล้วล่วงหน้าคุยคุยล่วงหน้าเลยเหรอ
อันนี้คือบอกไว้แล้ว
บอกบอก ใช่ค่ะ
ว่าอย่าเพิ่งเซอร์ไพรส์ อย่างงี้เหรอ
ใช่ค่ะ
ทำไมอะ ทำไมอะ ทำไมถึงบอกเขา?
เพราะว่าเรายุ่งกันมากเลย ยังไงก็ไม่ใช่ปีนี้แน่นอนค่ะ
อ่า
แต่ปีหน้าไม่แน่อะไรอย่างนี้ถูกไหม
อ้าว
ปีหน้าก็ยุ่งมาก
อ้าว แต่หลายคนลุ้นนะว่าแบบวันนั้นแบบอาจจะแบบมีห
เออวันนั้น
วันนั้นเลยเหรอคะ No ไม่ค่ะ
วงมีแหวนหรือเปล่า?
ยัง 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 ยัง
ทำไมอะ?
ไม่ใช่ปีนี้แน่นอนค่ะ
ไว้ปีหน้ามาถามใหม่
ปีหน้า
เหมือนช่วงนี้โดนกดดันเนาะ
หน้าหนูแดงไหมคะ
แดง
<laughs>
เราเขินเหรอคะ?
อีกนิดหนึ่งจะร้องไห้แล้วนะ
ทำไมอะ ทำไมอะ? <chuckles>
อย่างอย่างอย่างวันนั้นที่ดินเนอร์กันมีพูดถึงเรื่องนี้ไหมพี่ยา
<laughs> นิดหน่อยค่ะ แบบ แบบแค่คุยกันนิดหน่อยค่ะ แต่ว่าก็ไม่ได้ เอาจริง ๆ อะ คู่เราแบบเราไม่ได้กดดันกันเลยค่ะ ก็ ก็เมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นแต่ว่าเรา
เออ
เราคุยกันแล้วค่ะว่าขอให้แบบไม่ได้ยุ่งมาก เพราะว่าหนู หนูอะ เอ่อ like personally อะค่ะ สำหรับหนูอะ ถ้า ถ้าทำอะไรแล้วอยากให้เต็มร้อยค่ะ
เออ
ก็เลยแบบคุยกันแล้วว่าถ้า ถ้าจะ จะขออะ ขอแบบ แบบไม่ได้ยุ่งมากทั้งคู่ได้ไหม
แสดงว่าเราก็
อะไร
คือ
วางแผนในหัวเนาะว่าเอองานต้องเตรียมงานเองทุกอย่างลงรายละเอียดเลย
อยากเตรียมเองทุกอย่าง
ก็อยาก อยากทำแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ถ้า ถ้า ถ้าถึงจุดนั้นแล้ว อะไร
ได้ศึกษาคิมกับคิมบ้างไหมอะว่าเออทำยังไงศึกษางานไว้ก่อนเลย
ให้เขาเอาตัวเองให้รอดก่อน <chuckles> ใช่ค่ะ เขาน่าจะยุ่งมาก
เออ
ตอนนี้ก็ให้กำลังใจเพื่อนอย่างเดียว
คือเรียกว่าคุยกันได้เลยว่าไม่ต้อง ซ ห้ามเซอร์ไพรส์ อย่างงี้เหรอ?
อ๋อ กับพี่แบร์เหรอคะ ไม่เซอร์ไพรส์ได้ แต่ว่าแค่ไม่ใช่ตอนนี้
อืม
เพราะนั่นเขาก็เหมือน
มีบอกไหมเมื่อไหร่ดี <chuckles> มีบอกกันไหมว่าเมื่อไหร่ดี?
หือ อะไรนะคะ หนูไม่กล้าถามเขาขนาดนั้น ค่ะ ว่า เฮ้ย เมื่อไหร่เหรอ อะไรอย่างเงี้ย ไม่ไม่ถามค่ะ
จริงๆเขาเซอร์ไพรส์ไม่ค่อยเก่งหรือเปล่ายาชอบจับได้อะ
เขาเก็บความลับไม่ค่อยได้ค่ะ
อืม
แต่ว่าเขาบอกหนูแล้วนะว่า ครั้งเนี้ยยูไม่รู้แน่นอนแต่ว่าเขายังไม่ได้เตรียม
อ๋อ
so ก็รอดูค่ะ
เออ
แต่เขาบอกว่าถ้าเกิดเขาจะขอเราเนี่ยก็มันต้องสมกับความเป็นญาญ่านะเขาเคยให้สัมภาษณ์ไว้
<chuckles> เหรอ ว่า ว่าอะไรนะคะ
เขาบอกว่าต้องให้สมกับความที่เป็นญาญ่า
<groans>
คาดหวัง
ค่ะ ได้ค่ะพี่ <laughs>
อันนี้คาดหวังแล้ว
คาดหวังแล้วยิ่งใหญ่แน่
<sighs> หนูแบบข้างในเปียกมากตอนนี้
เออ
ค่ะ
เอาจริง ๆ คุย มันคุยกันมากขึ้นไหมอะ พอหลายคนถามเยอะ ๆ มันคุย ได้คุยกันมากขึ้นไหมถึงเรื่องนี้?
จริงค่ะ คุยกันมากขึ้น ต้องยอมรับว่าก่อนหน้าเนี้ยไม่ได้คุยเรื่องนี้กันขนาดนั้น
อืม
ใช่ค่ะ แต่ว่าเมื่อแบบไปไหนมาไหน ก็มีแต่คนถาม ก็คุยกันค่ะ แต่อย่างที่บอกค่ะ แบบเราคุยกันแล้วว่าตกลงว่าขอให้แบบว่าง ๆ กันทั้งคู่ เพราะว่าอยาก
เออ
อยากแบบถ้าจะ ถ้าจะไปจุดนั้นต้องเต็ม แบบต้องพร้อม มีเวลาให้กัน
เออ แล้วจะว่างเมื่อไหร่คะ?
แม่อยู่ไหนอะ
งานเราแน่นมากเลยนะคะ
<laughs> คุณพ่อคุณแม่ว่ายังไงบ้างแม่ว่าไงบ้าง
ขอดูคิวก่อน
แม่แม่ชิลมาก
อืม
แม่ชิลมากๆ
แม่ชิลมากค่ะแม่รับงานแน่น
แต่แม่รับงานให้แน่นเลยนะ
คือหนูกับแม่มีมีมีเอ่อ understanding ว่าแบบทุกงานเราต้องตกลงกันทั้งคู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ก็เป็นก็เป็นทุกอย่างที่อยากทำอยู่แล้วอะไร
อืม เออ ต้องให้แม่เคลียร์คิวไว้ไหมคะ รอสแตนด์บาย
เมื่อถึงจุดนั้นเดี๋ยวคงคุยกันค่ะแต่ยังยัง
อืม สิ้นปีว่ากัน
ยังยังยังค่ะ
มีในใจหรือเปล่าว่าเออ
หรือจริง ๆ มี แพลน ในใจไหม ได้คุยกันไหมว่า แพลน ในใจแต่ละคนน่ะ
<laughs> ไม่มีไม่มี <laughs> ไปถามพี่แบร์ค่ะต้องถามพี่แบร์เลยค่ะโอ้ยโยนโยน <laughs>
เขียนเนาะ
เออ
ได้ได้นะ เขินปิดแล้ว
ไม่ถามหนูเรื่องอื่นเลยเหรอ
อ่าอ่าเรื่องละครตอนนี้ไปถึงไหนแล้วจ๊ะ อ้าว
ละครอ๋อที่ถ่ายอยู่ใช่ไหมคะ
ใช่จ้า
อา
ย่าลืมละ
<laughs> ก็เอ่อจริงๆถ่ายไปเยอะแล้วค่ะถ่ายไปเยอะแล้วค่ะก็น่าจะได้ชมกันปีหน้าแน่นอน
อ่า
กับพี่หมากนะอือหือ
ใช่เป็นไงบ้างคะเรื่องนี้
น่ารักแบบบทแบบเป็น comedy แบบ comedy ล้วนเลยค่ะก็ จะได้เห็นพี่หมากในอีกมุมหนึ่งที่แบบแบบหนูยังไม่เคยเห็นเลยแบบเขาน่ารักมากเลย
ของเราก็ comedy ด้วยเนาะ
คอม comedy ใช่ค่ะ ขอบคุณค่ะ
โอเคเนาะ โอเคค่ะ
อา อินเสิร์ตค่ะ อินเสิร์ตหน่อยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อินเสิร์ตนิดหนึ่ง